หนูกินข้าวยังไม่กินเลย โอ้ยกินข้าวอยู่กับแม่คุณแม่พี่น้อง จ้า ใครเล่นถ้วยเอาไปไหนอีกคือไปไวแท้ กลัว
ไป ดีเลย
นึกออกเลยว่า
อะไรเนี่ยแม่ ไปแม่
อ๋อใครดื้ออ๋อตำรวจเหรอ
ตำรวจ เฮ้ย
นั่น
มาเลยดีเลย
เข็มขัดแม่นั่นน่ะ
ตำรวจจับโจรเหรอ
กล้าถามไหมแม่แย่ว เวลามันรองเท้าคู่ไหนซักเก็บออกมา
แกบอกแล้วค่ะ
เอ๊บ เอานี่ไง โอ้ โอ้
มานี่มานี่มานี่ไม่ต้องฟังลูก
เออไม่ต้องฟอฟื้ออ๋ออ๋ออ๋อ
ไหน
ทางนี้ค่ะ อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมผิด
หัว
หัวโขกเลย
โอ้ย ใครทำหนูเหรออุ้ยอุ้ย ไปเราไปอาบน้ำกันดีกว่าไหม
ไม่อาบน้ำหนูพี่จะกินข้าว
เออ ขอให้ได้เถอะเมื่อกี้นี่พลอยกินหมดใช่ไหมหมู หมดไหม
นี่ไงไข่พะโล้กินไข่พะโล้ไหมลูก
ใช่หนูกิน
ไข่พะโล้เหรอ
แม่นั่นแหละ กินพะโล้แม่นั่น
ไข่พะโล้เหรอ
ค่ะ
ไข่พะโล้
ไข่พะโล้
กินหมูปลาดีกว่า กินปลาฉลาดใช่
กินปลา
มันจะฉลาดนะ
หนูอยากกินโป๊ะ อยากกินไข่ อยากกินไข่ อยากกินไข่
นี่ไข่
ยายเอาไข่
โอ้ยแม่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเก้าอี้ตรงนี้นะ
เจ๊หนูจังเลย
นั่งตรงนี้นะ
ไฟ
เอาไข่ให้
อย่างน้องแบบนี้แม่ ไป
ชูหนู
แม่ขอเลยนะลูกนึง
ว้าวไข่
ไม่อย่าเพิ่งอย่าหยิบค่ะมันนี่ไง ชิดมา
แม่ไข่อยู่ไหน
ไข่นี่ไง
นี่ไงยายจะแบ่งให้คนละครึ่งไงลูก
คนละครึ่งโอ้หมดแล้วเนี่ย
เนี่ยมันมีลูก
ถ้ามีลูกเดียวกินด้วยกันนะ
นี่ยายจะแบ่งให้
แม่กินแล้วอีก
ช้อนหนู
มันเผ็ด
นี่แหละนี่แหละอ่ะครึ่งของหนูอ่ะทำยังไงเอานะถึงจะได้นะ
ยาร้อน
อ่ะไม่ร้อนค่ะ
แต่ช้อนตักหนู
เอาช้อนมาให้แม่แม่เอาช้อนมาแม่
มันมีย้อนค่ะ หนูไม่เอาหยิบมืออย่างนี้
ไม่เอาหยิบมืออ่ะอันนี้ลูกอ่ะ
เราตัดขับคน
เอาช้อนตักโอเคโอเคโอเค
นั่นหรอ
โอ้ยเอออร่อยเลยเหรอคะเออกินด้วยกันอย่างนั้นอู้ยแม่อุ้ย
โหกินข้าว
โอ้พี่พลอยกิน
เก่งนะใครกินข้าวได้เยอะน่ะ
ป้าโธ่ โอ้
ยาย
ค่ะกินเองค่ะไม่ทำไมไม่มีดอกไม้ให้เราด้วยโอ้อะไรนะ
หรอ
อะไรนะรูปหมาน่ะ
ขอบคุณมากเลย
อ๋อ Happy Birthday เหรอ ข้าวกับอะไรคะคนสวยข้าวกับไข่พะโล้กับแม่ค่ะ
น่าจะดันโลก
เขาจะกินเอง
เออ ชื่อเออ
<laughs> ไม่ต้องไปป้อนคุณยายคุณยาย
ชื่อเออ
มันกินไม่ได้โอ้ยเก่งมากเลยแม่กินเองเนี่ย
ชื่อเออ ชื่อเอ
<laughs> โอเคโอเคโอเค
อ
ไม่เชื่อเชื่อหรอก
ชื่อเออ ชื่อเออ ชื่อเออ
ยายตักให้ เน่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  อะไรตกปลา เอาไปใส่ของพี่พิมพ์
แม่ขายหมด
ของพี่พิมพ์
ฮะ
แม่ขายหมด
ไข่หมดอุ้ยไข่หมดจริงๆด้วยแม่
เอ้า
มีไข่
กินอีกไหมล่ะต้มอีกไหมล่ะ
ไม่อยากกิน
ไม่อยากกิน
กินปลาได้ไหม
นี่คือปลา